สวัสดีครับมาพบกับผมเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับเป็นเรื่องเล่าก่อนนอน สืบเนื่องมาจากไอ้เรื่อง เมื่อวานน่ะ ที่ว่า เรื่องผีแทงกันตายอะนะที่ว่าเจกอยู่รอดมาได้ไงเป็นสิบสิบปีอะนะโม้ถ้ามาทุกวันโกนวันอะไรเงี้ย อ่าคงต้องแบบหนีเตลิดเปิดเปิงเลยมาก วันนี้ก็เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมเจกถึงอยู่ได้นะครับ คืองี้ ฝนตกนะอากาศเปลี่ยนเจก เป็นภูมิแพ้ คืองี้ ต้องแนะนำก่อนว่า เจกเนี่ยโตมาจากการเป็นเด็กวัด จากการเป็น ลูกศิษย์สัปเหร่อ สองท่าน ท่านแรกเป็นพ่อของท่านที่สอง นะครับ มีอาจารย์ปู่นะครับ ไม่บอกชื่อกันนะครับเป็นอาจารย์คนแรก แล้วก็มีลูกชายของอาจารย์ปู่นะครับเป็นอาจารย์คนที่สอง ซึ่งได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ให้ผมมานะครับ นะครับนี่นะครับ นะครับเป็นเข็มสักนะครับเป็นเข็มสัก เข็มสักนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยตรงด้ามเนี่ย ที่เป็นเศียรพ่อแก่เนี่ยนะ ทำมาจาก อ่าพวกมวลสารนะครับพวกมวลสารที่เขาทำพระนะครับพวกผง ปาฏิเจอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่ไม่เก่งเรื่องพวกนี้นะ คือผมเป็นลูกศิษย์ก็จริงแต่ผมจะเป็นคนที่แบบ ฉลับอ่ะ เป็นเด็กเกๆนะ ก็ จะมาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ผมเนี่ยเขามีวิชาพอสมควร และเข็มเล่มนี้เขาไม่ให้ลูกชายเขานะ เขาให้ผม เพราะผมเป็นลูกศิษย์เขาว่าสืบทอดมา ผมก็คิดว่าที่ผมอยู่ได้ทุกวันเนี้ยนะที่ว่า ผีไม่ได้เข้ามาในห้องนะนะ น่าจะเป็นเพราะเนี่ย พ่อแก่เนี่ย น่าจะเป็นเพราะเข็มเล่มเนี้ย เพราะว่าอาจารย์ผมนี่เขาจะเก่งเรื่องนี้มากนะเขาเป็นสัปเหร่อนะเขาเป็นสัปเหร่อ นะ เก่งมาก อ่าแล้วมาพูดถึงอาจารย์ก็จะมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ถือว่าเป็นนิทานก่อนนอน อันนี้แถม นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผม อยู่ที่วัดนะครับวัดวัดหนึ่งไม่ไม่ไม่กล่าวถึงที่ไหนนะครับ ก็อยู่กับอาจารย์ อาจารย์แกก็นั่ง ดิ้งนะครับตามภาษา ก็กินหมากด้วยกินหมากด้วยตอนนั้นผมยังเด็กนะครับยังเด็กอันนี้เล่าจากความทรงจำในวัยเด็กนะในวัยเด็ก เด็กนี่คืออายุสิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะ เด็กช่วงกำลังวัยรุ่นนะ ก็ อาจารย์ผมก็กินไปธรรมดานะครับผมก็ คุยกับอาจารย์ปกตินะครับเขาก็ใช้อะไรผมสักอย่างนะครับผมก็ลุกมา ลุกมาเหมือนจะทำอ่ะนะครับเหมือนกำลังจะทำ กำลังจะเดินไปทำสิ่งที่อาจารย์ใช้ ก็ อ่า ได้ยินเสียง เสียงสังกะสี เหมือนคนขับรถมอไซค์ชนสังกะสีอ่ะ ปั้ง ปั้งสองที เป็นรั้วบ้านสังกะสีนะครับ ทะลุเข้าไปครับ ทะลุมองเห็นอีกฝั่งนึงเลยครับ ผมก็หันไปมองอาจารย์นะถามอาจารย์ เอาอะไรเฟี้ยงอ่ะ อาจารย์เขาบอกกูไม่ได้ทำอะไรไง กูก็นั่งกินเหล้ากูเฉย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนคืนเย็นนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเดินไปหลังบ้านหลังที่มีรั้วสังกะสี คุณเชื่อไหมครับเพื่อนๆ บ้านบ้าน บ้านที่ติดกับบ้านรั้วสังกะสีอ่ะ เขามีหญ้ารอบบ้านอยู่แล้วก็เป็นบ้านบ้านชั้นเดียวอยู่ริมคลอง รอบบ้านอ่ะ หญ้ารอบบ้านอ่ะ เป็นแต่ตอแต่ตอไอ้หญ้ายอดอ่อนๆอ่ะเหมือนมีตัวอะไรมากินรอบบ้านเลยแล้วก็หกเรี่ยราดเลย เนี่ยครับ ผมก็ไม่ไม่ ไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่มันก็เอะใจอยู่ว่าแถวแถวเนี้ยมันไม่มี วัวควายอะไรเนี่ยไม่มีไม่มีจริง ปึ๊บ ผมว่า กลับไปไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์เนี่ยบ้านตรงที่อาจารย์เฟี้ยงอะไรไปอ่ะ ตัวอะไรมากินหญ้ารอบบ้านเลยไม่รู้ กิน กินเหมือนตัวอะไรมากินอ่ะ กินทั้งบ้านเลย นี่แหละครับจุดพีคมันอยู่อย่างนี้ครับ ผมถึงรู้ความจริงว่าอาจารย์เขาเล่าให้ฟังว่า เขาไม่ได้เฟี้ยงอะไรไป เขาปล่อยไฟไปไปบ้านหลังนั้น ไปเหมือนกับ ไปแย่ไปหยอกอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าบ้านหลังนั้นเขาก็ มีวิชา นะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องประสบการณ์ที่ที่ผมเคยเจอมานะครับสมัยวัยรุ่น ก็เป็นเรื่องเล่าก่อนนอนนะครับก็ เห็นว่าพอมีคนฟังนะครับ อ่าถ้าวันหลังวันหลังผมจะเล่าจุดจุดเทียนก็ได้นะแต่วันนี้วันนี้คงไม่สะดวกนะครับ เพราะว่า <laughs> เมื่อคืน หลังจากเล่าไป มันไม่ใช่วันโกนใช่ไหม มันมาเว้ยมันมา แต่มันมาแปลก มันมาแล้วก็บอกว่า ช่างช่าง ไม่สักก็ได้ ฮะ อันเนี้ยพูดแล้วเหมือนเรื่องตลกเหมือนเรื่องแบบติดขำติดขำมึงไอ้เจกมึงโมงเรียกเรตติ้ง ลองมาเป็นผมเมื่อคืนครับตีสองครับ ในช่วงเวลาที่เงียบสงัดครับไอเสียงเนี้ยมันจะมาคำว่าสงัดคือเงียบแบบ ถ้าเหรียญตกลงไปเนี่ยเก้งคุณจะได้ยินแบบชัดๆอ่ะ มันมาเหมือนเดิมครับเคาะเหมือนเดิมครับแต่มันพูดไม่เหมือนเดิมครับ มันพูดว่า ช่างช่าง ไม่สักก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึง ไม่ปิดไฟนะครับแล้วก็ จะไม่ปิดไฟทั้งคืนนะครับ แล้วถ้ายังมาอีกก็ แต่อันเนี้ย มันมาดีอย่างนะแต่อาจจะเป็นเพราะนี่นะพ่อปู่นะพ่อแก่นะ คุ้มคุ้มกะลาหัวผมอยู่นะเพราะว่าไม่เคยเข้าบ้านเลยนะมาหลอกเนี่ยมาอะไรเนี่ยมาเคาะเรียกมาอะไรเนี่ยก็จะได้แค่เคาะเรียกนะได้ยินเสียงแว่วๆแค่นั้นเองนะ ไม่เคยไม่เนี่ยถึงถึงมาเล่าเป็นเหตุให้มาเล่าเรื่องวันนี้นะเออว่าผมก็มีครูบาอาจารย์เขาคุ้มกะลาหัวอยู่นะเออไม่ได้ว่า สีตัวโมตัวเหลงอะไรนะก็พอพอมีวิชาอยู่ครับก็พอได้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรมันเป็นสายฉลับนะครับพอรู้งูปลาครับ ก็พอพออยู่ได้พอเอาตัวรอดนะครับฉลับเป็นวันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับฝนมาแล้วครับผม ก็ อากาศมันเปลี่ยนนะครับเพราะนั่นก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวก็ แก้แพ้นะครับพาราทักเม็ดครับดักไว้ก่อนนอนนะครับเช้าตื่นมาก็ เป็นห่วงพวกคุณทุกคนนะครับ ที่มาดูผมเนี่ยครับ ก็ คุณดูผมคุณชื่นชอบผมไงผมก็ รู้สึกดีๆอย่างนั้นกลับไปนะครับคุณกลับไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับไว้วันหลังคุยกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ